ผมจะเริ่มทำงานแล้วครับ กลางองค์สมเด็จโตแล้ว เดี๋ยวมาดูงานกัน <laughs> วันนี้ต้องจบองค์สมเด็จโตครับ ผมไม่เล่นเกมไม่เล่นโซเชียลละมาวาดรูปละฟังเพลงละครับ ก็ที่โพสต์ล่าสุดไปเป็นวัน ครูโน๊ตลพบุรีวันไปถึงเชียงราย ก็ได้ ก็ เข้าวัดร่องขุ่นไปก็อัดวิดีโอถ่ายไปเรื่อย คราวนี้ไปถึงพิพิพิธภัณฑ์ก็ถ่ายไป ก็ไม่มีคนห้ามอะไร แล้วพอถ่ายไปปึ๊กชะงักเลย เขาห้ามถ่าย แล้วผมอัดมายาวเป็นชั่วโมง โอ้ยแล้วมันจะตัดยังไงเนี่ย ผมก็ขอโทษอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยที่ถ่ายงานชิ้นที่ห้ามถ่ายไป แต่ก็ไม่ได้ชัดอะไรหรอกครับ แต่ผมอยากกราบขอโทษอยากบอกไว้เลย เพราะว่าอยู่ในวิดีโอที่มีงานห้ามถ่ายรูป แล้วผมก็ถ่ายไปคุยเจอนู่นเจอนี่ แล้วพอ พอถ่ายไปปึ๊กยังเยอะ เอาป้ายห้ามถ่าย ก็ไม่มีใครบอกผม ก็เลยติดเป็นในกล้องเลยเลยครับ ขอกราบขอโทษครับ แล้วก็ วันไปเชียงรายผมกะถ้าเจออาจารย์ผมจะให้รูปเป็นที่ระลึก ผมก็ยังเก็บรูปอยู่แต่รูปนี่ยับเยินเหลือเกิน ถ้าเกิดตอนที่อยู่เชียงรายแล้วอาจารย์ อาจารย์เจออาจารย์ก็คงให้อาจารย์ไปแล้วครับ อยู่ไหนนะเจอละ ขาดแหว่งด้วย นะครับ เป็นรูปอาจารย์เฉลิมชัยตอนวาดที่เชียงรายครับ แล้วก็ปาดเกยองเป็นองค์นาคา แล้วก็ราหูกนกสามตัวครับ ขาดหน่อยครับ ขาดเนี่ยขาดแหว่งตรงนี้ตรงมุมครับ เก่า ผมก็เก็บมาโหขาดยับเยินเลยไป ผมก็พยายามเก็บมาอย่างดี เดี๋ยวคงมีโอกาสคงได้เจอกันครับอาจารย์ ถ้าเกิดยังไงก็ ก็อยากจะให้รูปไปเพราะตั้งใจวาดแต่อาจารย์ก็ไม่เจออาจารย์ พวกน้องๆศิลปะที่นู้นก็บอกพี่โน้ตอย่าเพิ่งกลับ คอยเจออาจารย์เฉลิมชัยก่อน <laughs> ไม่ไหวฮะหน้าดำตัวไหม้หมดเลย แล้วก็ตังค์ไม่มีมีตังค์แค่ร้อยกว่าบาท ตังค์ไปสี่สิบบาทอ่ะ <laughs> แล้วก็วาดรูปข้างทางอะไรเงี้ย วาดรูป market ที่ลำปาง <laughs> อะไรเงี้ย วาดไปเรื่อยน้ำมันหมดก็มีรูปภาพเหลือมาจาก ขายขายขายไม่ออกจากพระบาท เขาซ่อมรถให้ก็ให้ เป็นที่ระลึก <laughs> ไปสี่สิบบาทจริงๆ ที่ที่ ที่ที่ พิจิตรก็ปะยางให้ยางเราเป็นยางจักรยานนะ เลยขี่ไปอย่างรถใหญ่เลยรั่วเลยแต่พี่เขาปะอย่างรถบรรทุกให้เลยก็ให้องค์สมเด็จโตให้ พี่ชายแล้วก็แฟนพี่ชายแล้วก็แม่พี่ชายน่ารักมากครับ แล้วก็ให้องค์สมเด็จโตเป็นที่ระลึก แล้วก็ไปถึงที่ ลำ เขาเรียกอะไรนะลำปางอะไร เนี่ยลำปางอะพังเยอะก็ให้รูปไว้ไม่รู้ให้รูปไว้ตลอดทางเลยแบบเป็นที่ระลึกไปบูชาสิริมงคล ก็เลย <laughs> ไม่มีตังค์มีแต่รูปครับ แล้วก็มีเกยองอยู่ครึ่งแท่งอะไปอะไปตายเอาดาบหน้าเกยองติดมาจากลพบุรีครึ่งแท่งอะแล้วก็กระดาษที่เปียกฝนมาจากพระบาท แล้วก็รูปวาดที่ ไม่ใครบูชาก็เลยเอาติดไปด้วย แต่ก็ช่วยชีวิตผมได้เยอะครับก็ ตอบแทนเป็นรูปวาด แต่ไปถึงนู่นก็ อะไรอะถนนคนเดินที่เชียงเชียงใหม่เอ้ยเชียงรายโอ้โหคนเป็นล้านเลย เราเสียดายที่มีเด็กแล้วก็ผู้ผู้ชื่นชอบรูปอะไรเงี้ย ก็วิดีโอบางส่วนหายไปเพราะว่าอยู่ใน TikTok เก่าโดนลบ TikTok เก่าโดนลบไปหมดเลยครับก็เสียดายเด็กมาเรียนเด็ก เด็กที่เชียงรายมาเรียนโอ้โหลูกพ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากชื่ออะไรนะวีนัทนะ โอ้โหทำอย่างก็เป็นลูกศิษย์เรียนกันอยู่ในโรงเรียนเลย <laughs> มาเรียนผมก็สอนไปผมก็วาดรูปไป โอเคครับก็ไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูองค์สมเด็จโตกันขอให้มั่งมี สีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีแต่สิ่งโตๆอะไรนะครับทวีคูณการงานรุ่งเรือง ใหญ่โตร่ำรวยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับไปแล้วอยู่ส่วนหางเก้าเหรียญข้าวหอมครับ เดี๋ยวองค์สมเด็จโตครับลูกรายการที่หนึ่งผู้แต่งโหนดบทชินบัญชรครับไปแล้ว เดี๋ยวว่าไม่สวยไม่เหมือนครับขอโทษครับ เดี๋ยวมาดูกัน ไปแล้ว แล้วก็อาจารย์ก็คงไม่ สนใจรูปโน้ตเลยแต่โน้ตก็วาดด้วยใจเพราะขี่รถไปด้วยใจจริงๆ ไปหน้าตายมีรถบรรทุกมีอะไร แต่มาตายที่ลพบุรีโดน โดนชนกันที่ลพบุรีแต่ไปลำปางอะไรนะไม่โดนนะ โอ้ดูแลผมอย่างดี ครับผมไปแล้ว ส่วนหางข้าวเหลียงก็ของไงก็เข้าไปดูคุณโน้ตลพบุรีวันไปถึงเชียงราย กราบขอโทษเลยที่ถ่ายติดงานที่ห้ามถ่ายไปนะครับอาจารย์เฉลิมชัยครับ แล้วก็ลูกหลานเพี้ยนๆครับ โอเคครับอยู่ส่วนหางข้าวเหลียงข้าวหอมแด่ร้านพุทธศิลป์ สาม ดี คุณโน้ตลพบุรียังไงก็มาสั่งงาน ทรี ดี นะครับเพื่อไปหล่อเป็นโลหะเป็นเงินเป็นทองเป็นนาคสำริดมีงานหล่อโลหะแค่สองชิ้นนะ ก็เข้าไปดูใน YouTube ว่า ปั้นในคอมแล้วก็ ฉีดออกมาเป็นใยสังเคราะห์แล้วก็ไปหล่อเป็นโลหะเนี่ยอันนี้ทองเหลืองนะ อันนี้ขัดเงาเอง ก็เลยเงาปิ๊งเลย โอเคครับ อยู่ส่วนหางข้าวเหรียญหยุดแล้วเดี๋ยวลงเฟซไม่ได้ยาวจ้ะ ขอให้องค์พ่อ ขอช่างคุ้มครองทุกคนครับเล็กมาก สนใจไฟล์ติดต่อมานะครับแล้วก็ ขอให้ อาจารย์สิงห์คุ้มครองทุกคนนะครับแด่บิดาแห่งศิลปะสากลครับนี่ก็เลย ครับแต่อาจารย์ที่เพาะช่างเขาก็สแกนเครื่องสแกนตัวเป็นแสนน่ะสแกนองค์พ่อองค์จริงเลยอ่ะผมเห็นครูครูอาจารย์เขาสแกนกัน อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> โน้ตปั้นเองแล้วคงไม่มีตังค์บูชาหรอกครับ ไงเขาองค์พ่อคุ้มครองทุกคนครับไปแล้วอาบน้ำแล้วครับเดี๋ยวมาดูงานกัน คือองค์สมเด็จโตครับวันนี้ต้องจบงานแล้วก็มาลุยองค์ประกอบกันพรุ่งนี้ หยุดแล้ว อยู่สถานข้าวเหนียวข้าวหอมมากินข้าวนะครับวิว นะครับ ในทหารชายแดนไทยเขมร ปลอดภัยกันทุกคนนะครับเป็นกำลังใจช่วยครับองค์สมเด็จโตพอครับหยุดแล้ว ครับปลอดภัยกันทุกคนเลย